บันทึกต่อ มันบ่เห็นหน้าเจ้าของมันเป็นจั่งใดบ่ฮู้ว่ะ มันไม่เห็นหน้าคนหล่อตัวเองมันเป็นจะได้ไม่รู้ โอ้ยเสียดายแท่งนี้ไม่ได้กด เสียดายเลย ได้ ส่งขึ้นแล้ว แท่งเขียว รอต่อไป วันนี้ตื่นสาย วันนี้ตื่นสาย ครับมันนิ่งๆ ครับนิ่งมากเลยวันนี้ กราฟนิ่งมากเลยวันนี้ กราฟน่ากลัวมากเหมือนพายุกำลังก่อตัว ไอ เน็ตผมไม่ดีหรือว่าเป็นที่นั่น รูปวิดีโอค้าง ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป reject ข้างบน ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป reject ขึ้นไป reject ไม่ทันเลยว่ะ แท่งนี้ ทีนี้จะขึ้นแล้วทีนี้จะขึ้นแล้วทีนี้ โอเค ลงมา ลงมาลงมา ลงมาอีกก่อนลงมาต่ำๆก่อน ลงมา ลงมาลงมา บอกให้ลงมาต่ำๆก็บ่ลงมาเนาะ เฮ้ย นั่นไง ถ้าไม่ลงมาต่ำกว่ามันย่อ ไม้แรกเด้อไม้แรกเด้อออเดอร์แรก ออเดอร์แรกขอจบงามๆขึ้นไปอีกละ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป คิดว่ามันจะขึ้นไป ไต่ trend line ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปสูงๆขึ้นไปสูงๆ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จะให้น้ำแดงกิน จะเอาขนมหวานให้กิน จะให้น้ำแดงกิน จะซื้อน้ำแดงมาให้ซื้อขนมมาให้ขึ้นไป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 โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคเอาจาก5ขวดไหมน้ำแดง โอเค โอเคโอเค จบสวยๆไม้แรก ไม้แรกผมเข้าเพราะวิดีโออัดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่น้องนะพูดไปก่อน ผมเข้าเพราะแท่งเนี้ย มันเป็น sideway นะ เพราะแท่งเขียวใหญ่เนี่ย มันพุ่งขึ้นไป แล้วก็ แล้วมีแท่ง อะไรนะแท่งลูกข่างตัวเนี้ย แท่งลูกข่างเขียวนี่นะอ๋อผมไม่ได้ใส่ลูกศรนี่นะ เนี่ยลองอธิบายให้ก่อน เดี๋ยวน้องๆเขาจะไม่เข้าใจ โอเคมีมือใหม่มาหัดขับกับผมอยู่ เนี่ย แท่งลูกข่างแดงเนี่ยขึ้นไป เนี่ยผมเห็นแท่งเนี้ย แท่งเขียวเนี่ยขึ้นไป แล้วก็ด้านเนี้ย ด้านนี้มันมีแรงซื้อมีแท่งเขียวอยู่เนี่ยบริเวณนี้เห็นไหม เนี่ย มีทิ้งไส้ยาวข้างล่างข้างล่างเนี่ย นะ แล้วตรงนี้ผมก็ตี trend line ระยะสั้นไว้เนี่ย มันก็เลยกดแท่งนี้ขึ้นไปมันลงมา rejection ที่ trend line พอดี ผมได้ราคาดี ถือว่าได้ราคาดี ไม้แรกวันนี้ โอเคนะ ลองดูนะครับผม ฝึก บ่อยๆ จะได้ จดจำว่ามันขึ้นมันลงยังไง rejection ยังไง โอเค ไม้แรกจบไป อ้าว มันเป็นจะได้วะ